ครับมาถึงตอนที่สิบเจ็ดนะ คือตอนที่สิบเจ็ดก็ <laughs> ก็ยังไม่ได้หลายก้าวแหละ ทีนี้อ่านโจทย์ก่อนนะครับ ตอนที่สิบเจ็ดเขาบอกว่าเด็กหญิงมะลิทดสอบแผ่นยางชนิด A และชนิด B นำเย็นเน้นย้ำก่อน อ๋อ มันมีสองชนิดนะ มีแผ่นยางอยู่สองชนิด โดยวางแผ่นยางชนิด A บนพื้น แล้วออกดึงออกแรงดึงแผ่นยาง วาง A ไว้ก่อน สมมติว่าอันนี้คือ A นี่ A วางไว้ แผ่นยาง A วางไว้ แล้วก็ดึงไปตามดังตัวอย่างอะนะ ดึงให้มันขนานกับพื้น คำว่าขนานกับพื้นก็คือ ดึงไปในแนวพื้น ไม่ได้ดึงขึ้นบนฟ้าข้างบน ไม่ได้ดึงขึ้นทะแยงแบบนี้ คำว่าดึงไปในทิศทางขนานกับพื้นก็คือ ไปในทางกับพื้นที่มันขนานกันกับพื้น ดึงไปในแนวนอน พร้อมบันทึกระยะแผ่นยางที่เคลื่อนที่ได้ในเวลา สิบ วินาที ก็คือเขาเริ่มเขาเริ่มดึงเขาสตาร์ท สตาร์ท แล้วเขาก็ดึงไปผ่านไป สิบ วิ หลังจากนั้นเขาก็หยุด แล้วเขาก็วัดระยะทางว่าระยะทางที่วัดได้เนี่ย คือกี่เซน เขาจะวัด เขาก็ทำแบบนี้ จนได้ข้อมูลดังตาราง โดยที่ A กับ B เนี่ยทำเหมือนกันทุกอย่าง ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่า ระยะที่ได้ A ได้ สามสิบห้า เซนติเมตรภายใน สิบ วินาที B ได้ระยะทาง หกสิบ เซนติเมตรภายในเวลาเท่ากัน ตัวนี้บอกอะไรครับ ตัวนี้บอกอะไร เขาบอกไว้ว่า ระหว่าง ระหว่างผิวสัมผัสของสองอัน ผิวของยางและผิวของพื้น แผ่นยางเนี่ย แล้วก็ผิวของพื้นเนี่ย มันมีการสัมผัสกัน สัมผัสระหว่างผิว ก็คือเป็นวัตถุคนละชนิดอะ หรือวัตถุคนละชิ้นก็ได้ มีการสัมผัสระหว่างผิว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะมีแรงเสียดทาน ระหว่างผิวนะ จะมีแรงเสียดทาน ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ย แรงเสียดทานเกิดระหว่างผิว ระหว่างผิวสัมผัสนะ แรงเสียดทานเกิดระหว่างผิวสัมผัส แรงเสียดทานเนี่ยมีไว้เพื่อต้านการเคลื่อนที่ ต้านการเคลื่อนที่ คือเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า อันนี้ก็ต้านไว้นะต้านการเคลื่อนที่ก็คือสวนกลับ แรงเสียดทานจะสวนการเคลื่อนที่ จะไม่ได้ไปทางเดียวกับการเคลื่อนที่ ซึ่งแรงเสียดทานมีหน้าที่เหมือนต้านไม่ให้เคลื่อนที่ไปอ่ะ ก็แรงเสียดทานต้านไว้ ไม่อยากให้เคลื่อนที่ ดังนั้น คอนเซปต์ก็คือแรงเสียดทานเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุสองผิวเนี่ยมาสัมผัสกัน ถ้าผิวขรุขระ ผิวขรุขระ ผิวหยาบ ผิวไม่เรียบเนียน จะมีแรงเสียดทานเยอะ ผิวขรุขระ ผิวขรุขระ ผิวไม่เนียน ผิวขรุขระ ผิวไม่เนียน แรงเสียดทานจะเยอะ แรงเสียดทานจะเยอะ ส่วนผิวเรียบ ผิวเรียบ ผิวลื่น แรงเสียดทานจะน้อย แรงเสียดทานจะน้อย ย้อนกลับไปที่คำเริ่มต้นก่อน แรงเสียดทานมันคือแรงที่เราเอามาต้านการเคลื่อนที่ แรงเสียดทานคือแรงที่เราเอามาต้านการเคลื่อนที่ เอามาต้านการเคลื่อนที่ ดังนั้นถ้าแรงเสียดทานเยอะ มันก็จะต้านการเคลื่อนที่เยอะ ถ้าแรงเสียดทานเยอะ มันก็จะต้านการเคลื่อนที่เยอะ พอมันต้านการเคลื่อนที่เยอะเสร็จปุ๊บ มันก็จะเคลื่อนที่ได้น้อย ฟังดีๆนะ แรงเสียดทานเนี่ยเอามาต้านการเคลื่อนที่ ถ้าแรงเสียดทานเยอะ มันก็จะต้านการเคลื่อนที่เยอะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปได้ใกล้ แต่ถ้าแรงเสียดทานน้อยก็จะเคลื่อนที่ไปได้ไกล ฟิลภาพในหัวเด็กๆต้องจำอย่างนี้ครับ สมมติว่า สมมตินะ this is หนึ่งร้อยอ่ะ สมมติว่ามี มี มีพลังงานในตัวเองร้อยหนึ่ง เดินไปข้างหน้า แต่อยู่ดีๆเนี่ย มีแรงเสียดทานคอยหักไว้ทุกๆสิบ หักสิบทุกก้าวเดินอ่ะ หักสิบทุกก้าวเดิน มันก็เลยทำให้คนแรกเนี่ย สถานการณ์แรกเนี่ย เดินได้สิบเก้า อันนี้คือมีแรงเสียดทานสิบนะ สมมุติตัวเลขขึ้นมานะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าสถานการณ์ B เดินไปทางนี้มีเริ่มต้นหนึ่งร้อยเหมือนกัน แต่แรงเสียดทานเขาเนี่ย หักไว้ยี่สิบทุกก้าว เขาจะเดินได้แค่ห้าก้าว เขาก็จะหยุดเดินเพราะเขาหมดพลังแล้ว นี่คือ feel ของแรงเสียดทาน ดังนั้นแรงเสียดทานมีไว้เพื่อต้านการเคลื่อนที่นี่แหละ ดันคอยคอยแบบกันไว้ไม่ให้มันเคลื่อนที่แบบอิสระ แต่ถ้าไม่มีแรงเสียดทานล่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เคลื่อนที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดอะ เคลื่อนไปเรื่อยเลย ไปเรื่อยๆ แบบไม่สุด ไม่มีหยุด เพราะว่าไม่มีอะไรมารั้งให้มันหยุดอย่างเงี้ย ดังนั้นครับ ย้อนกลับไปครับ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า อ๋อ แผ่นยาง A เนี่ย มันมีพื้นผิวสัมผัสขรุขระ หรือว่ามีแรงเสียดทานเยอะ A นี่มีแรงเสียดทานเยอะ รู้ได้ไงอะ ทานเยอะ รู้ได้ไงลูก เพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้สามสิบห้า ก็คือมัน มันไปได้สั้น มันไปได้ใกล้ แต่มาดู B ครับ แรงเสียดทานน้อย แรงเสียดทานน้อย มันก็เลยเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่า A ทีนี้โจทย์ด้านล่างครับเขาถามว่า เอาแผ่นยางใด ไปทำพื้นรองเท้า พื้นรองเท้าคือพื้นยางอ่ะที่อยู่ใต้แผ่นรองเท้าเราอ่ะ เพื่อป้องกันการลื่นล้ม การที่เราจะไม่ลื่นลื่นล้ม ได้ก็เพราะว่า เรามีแรงเสียดทานเยอะนะจุดจุดนั้นมันก็เลยไม่ลื่น ถ้าแรงเสียดทานเยอะนะมันจะไม่ลื่น แรงเสียดทานเยอะมันจะไม่ลื่น เพราะการลื่นก็คือการการยึดไม่อยู่ การไถลไปเรื่อย แต่เมื่อไหร่ที่เรามีแรงเสียดทานเนี่ย มันก็จะไม่ลื่นไหลไปเรื่อย เราก็จะยึดตัวอยู่ ดังนั้นข้อนี้ควรเลือกแผ่น A แน่นอน ทำไมถึงเลือกแผ่น A เพราะว่าแผ่น A เนี่ยมีแรงเสียดทานเยอะ รู้ได้ไงดูจากระยะทางการเคลื่อนที่ ดังนั้นคอนเซปต์เรื่องแรงเสียดทานเนี่ย ฟังคลิปนี้แล้วก็ ลองไปมโนภาพในหัว มโนภาพไว้เพราะว่าเดี๋ยว ปีหน้าก็จะเจอ ปีหกสองก็จะเจอตอนนี้เราอยู่ที่ปีหกหนึ่ง ครับสำหรับตอนนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ